พี วาย พี International จัดแถลงข่าวเปิดตัวก้านไม้ golf ระดับพรีเมียม UST Mamiya ATTAS หก Rockstar และ New attas Ion ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามได golf โพธาลัยเลเชอร์พาร์ค โดยมีมิสเตอร์ทัตสึโอะ ยูเอกิ Director of Sales และมิสเตอร์มาโมรุ ฮิราอิชิ Tour Support Manager UST Mamiya ประเทศญี่ปุ่น ร่วมกล่าวเปิดตัวแนะนำผลิตภัณฑ์ UST Mamiya ATTAS หก Rockstar ก้านพรีเมียมรุ่นใหม่ นับเป็น Generation หก ในตระกูล attas ที่ได้รับความไว้วางใจจากนัก golf อาชีพมาเป็นเวลานาน ถูกพัฒนาโดยใช้วัสดุหลัก Nano Alloy ผสานกับโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นเอกลักษณ์คือ เซเว่น โอ ที High Modulus Carbon มีลักษณะเพิ่มมุมเหิน และลดจำนวนรอบการหมุนกลับของลูก ผลลัพธ์ที่ได้คือลักษณะ flight ball ที่ลอยอยู่ในอากาศนานขึ้น ระยะตกของลูกไกลขึ้น และลูกวิ่งได้ระยะทางที่มากกว่าเดิม โดยมีน้ำหนักให้เลือกตั้งแต่รุ่น Series โฟร์ ไปจนถึง Series เซเว่น ตอบโจทย์นัก golf ที่มีความเร็วหัวไม้ต่ำไปจนถึงสูงมาก พร้อมกันนี้ UST Mamiya ยังได้ทำการเปิดตัวก้านกราไฟต์ที่ออกแบบมาสำหรับใส่ใบเหล็กภายใต้ชื่อ New attas Ion โดยมุ่งเน้นการเพิ่มระยะให้กับนัก golf โดยไม่ต้องใช้แรงในการสวิงเพิ่มขึ้น UST Mamiya ATTAS หก Rockstar และ New attas Ion ผลิตวางขายเป็น Limited Release จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ก้าน ก่อนเริ่มวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับประเทศไทยสามารถติดต่อได้ที่ Second Golf และตัวแทนจำหน่าย โดยนัก golf ที่สนใจร่วมทดสอบประสิทธิภาพของก้าน UST Mamiya ทุกรุ่นได้ใน พี วาย พี Demo Day ที่จะจัดขึ้นตามสนามไดรฟ์ golf ทั่วประเทศ